สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับหน่วยที่หก กฎของเคอร์ชอฟ หรือ Kirchhoff's Law หกจุดหนึ่ง กฎกระแสไฟฟ้า หรือ เค ซี แอล และกฎแรงดันไฟฟ้าหรือ เค วี แอล วัตถุประสงค์ สามารถอธิบายกฎกระแสไฟฟ้า เค ซี แอล ได้ สอง สามารถอธิบายกฎแรงดันไฟฟ้า เค วี แอล ได้ กฎของเคอร์ชอฟ ใช้ในการแก้ปัญหาวงจรไฟฟ้าที่ยุ่งยากซับซ้อน ให้สามารถแก้ปัญหาโจทย์ได้ง่ายและรวดเร็ว มาดูกันนะครับ อันนี้คือสมการกระแสไฟฟ้าของเคอร์ชอฟ กฎ ผลรวมกระแสไฟฟ้าไหลเข้า เท่ากับผลรวมกระแสไฟฟ้าไหลออก ลองมาดูนะครับ กระแสไฟฟ้าไหลเข้าเราเปรียบเสมือนเป็น ไอ ที นะครับ กระแสไฟฟ้าไหลเข้า ไอ ที นะครับ และเท่ากับกระแสไฟฟ้าไหลออก มี I อะไรบ้างครับ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ถ้าเราเรียนเปรียบเสมือนง่ายๆก็คือมีแม่น้ำเส้นใหญ่หนึ่งเส้นนะครับ แตกออกเป็นแม่น้ำเส้นเล็กอีกทั้งหมด สามเส้นนะครับก็คือ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม นะครับหรือแม่น้ำทั้งสามเส้น ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ไหลมานะครับมาบรรจบกัน และก็มารวมกันเป็นแม่น้ำหนึ่งเส้นก็คือ ไอ สี่ สูตรก็จะได้ว่า ไอ ที มีค่าเท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม อันนี้คือสมการที่หนึ่งนะครับสมการที่สองก็คือ ไอ ที ก็จะมีค่าเท่ากับ ไอ สี่ กระแสไฟฟ้าไหลเข้า ไอ ที ไหลออกเป็น ไอ สี่ นะครับ ส่วนต่อไปครับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม เห็นไหมครับ ทั้งสามสายนี้บวกกันแล้วได้อะไรครับ ได้ ไอ สี่ ครับนี่เห็นไหมครับ ก็ได้เป็นสมการต่อไปนะครับ ส่วนอันต่อไปถ้าคิดง่ายๆครับกระแสไฟฟ้า ไหล ไหลเข้านะครับมีอะไรบ้างครับ มี ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม เห็นไหมครับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม ไหลออกอันเดียวก็คือลบด้วย ไอ สี่ มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับอันนี้ก็คือกระแสไฟฟ้าไหลเข้าและไหลออกนะครับโดยใช้กฎสมการกระแสไฟฟ้าของเคอร์ชอฟนะครับ ต่อไปครับ เรามาดูจากสมการนี้และเราลองมาคำนวณกันเล่นๆดูนะครับ จากรูปวงจรและการไหลของกระแสดังกล่าวนะครับจงหาค่า ไอ สี่ โดยใช้กฎกระแสของเคอร์ชอฟ เราก็จะได้สูตรว่าอะไรครับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม เท่ากับ ไอ สี่ นะครับก็คือกระแสทั้งสามอันนี้ นะครับรวมกัน จะมีค่าเท่ากับ ไอ สี่ อ่า เราก็จะได้ครับ ไอ หนึ่ง กี่แอมป์ครับ นี่ ไอ หนึ่ง เท่ากับสองแอมป์เห็นไหมครับบวก ไอ สอง ครับเท่ากับกี่แอมป์ครับสามแอมป์ บวก ไอ สาม เท่ากับกี่แอมป์ครับ สี่แอมป์เห็นไหมครับ สองบวกสามบวกสี่ก็จะได้เก้าแอมป์แสดงว่า ไอ สี่ มีค่าเท่ากับเก้าแอมป์ นี่ครับเก้าแอมป์ครับ ต่อไปครับ ถ้าจะตรวจคำตอบอีกข้อหนึ่งก็คือ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม ลบ ไอ สี่ เท่ากับศูนย์จริงไหมนะครับ ไอ หนึ่ง เท่ากับสองแอมป์บวก ไอ สอง สามแอมป์บวก ไอ สาม สี่แอมป์ลบ ไอ สี่ เท่ากับเก้าแอมป์นะครับ สองบวกสามบวกสี่ได้เก้าครับ ลบ เก้าแอมป์ก็จะเท่ากับศูนย์แสดงว่าสมการนี้ถูกต้องนะครับ ต่อไปครับเรามาดูสมการแรงดันไฟฟ้าของเคอร์ชอฟกันบ้าง เมื่อกี้กระแสไปแล้วนะครับแรงดันสมการไฟฟ้าเคอร์ชอฟผลรวมทางพีชคณิตของแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมภายในวงจรปิดใดๆมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับก็คือวนลูปแล้วมีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับเราจะลองเล่นง่ายๆดูนะครับ ครูจะกำหนดนะครับอันนี้แรงดัน E เป็นบวกลบอยู่แล้วนะครับแรงดันนี้ก็เป็น บวกลบอ่าเป็น วี อาร์ หนึ่ง นะครับบวกลบมาต่อก็เป็น บวกลบอ่าครูลองเล่นดูง่ายๆนะครับเริ่มต้นครับจุด A ไปจุด B ก็คือ บวกอ่า วี อาร์ หนึ่ง เห็นไหมครับ บวก วี อาร์ หนึ่ง เห็นไหมครับ บวก วี อาร์ หนึ่ง แล้วก็มาเจออะไรครับบวก วี อาร์ สอง บวก วี อาร์ สอง นะครับ อะไรครับเจอลบครับลบ E มีค่าเท่ากับศูนย์นี่ เห็นไหมครับผลรวม วงจรปิดใดๆมีค่าเท่ากับศูนย์นี่ครับ พอได้เสร็จปุ๊บอ่าครูจะหาค่า e ครูก็ย้ายข้าง e ออกไป e จากลบอยู่ย้ายข้างไปก็กลายเป็นบวกครับ e แสดงว่า e มีค่าเท่ากับอะไรครับ v r หนึ่ง บวก v r สอง เหมือนเดิมครับ e เท่ากับ v r หนึ่ง บวก v r สอง e เท่ากับ v r หนึ่ง บวก v r สอง ได้หนึ่งสมการมานะครับ มากันดูกันต่อครับ อ่าสมการต่อไปครับนี่เห็นไหมครับ โจทย์มาแล้วครับ โจทย์บอกว่า จากรูปวงจรจงหาค่า วี สอง หรือ วี อาร์ สอง นะครับที่ตัวข้องตัวนี้นะครับ เมื่อ E แรงดันแรงจ่ายให้มาสิบโวลต์และ วี หนึ่ง ให้มาเท่ากับ ห้าโวลต์ นี่นะครับเราลองมาเราเมื่อกี้เราไล่ลูปดูแล้วนะครับจุดลูป A B C D ไล่ดูแล้วนะครับเราจะได้สูตรเมื่อกี้ใช่ไหมครับจำได้ไหมครับ E เท่ากับ วี อาร์ หนึ่ง บวก วี อาร์ สอง พอได้สูตรมาปุ๊บเราจะหาค่าอะไรครับเขาให้หา วี สอง วี สอง เราก็ถ้าอยากได้อะไรเราก็เอา ไว้อยู่ที่เดิม แล้วก็ เราอยากได้ วี อาร์ สอง ใช่ไหมครับเราเอา วี อาร์ สอง ไว้ที่เดิมเราก็ย้ายข้างตัวนี้ไปครับ วี อาร์ หนึ่ง บวกอยู่ย้ายข้างไปก็กลายเป็นลบ อีกข้างหนึ่งก็จะได้เท่ากับ E ลบ ย้ายข้างไปใช่ไหมครับลบ วี อาร์ อะไรครับ วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ วี อาร์ สอง เห็นไหมครับ เราย้ายข้างบวกย้ายข้างไปกลายเป็นลบ ก็จะได้ E ลบ วี อาร์ หนึ่ง เห็นไหมครับเท่ากับอะไรครับเท่ากับ วี อาร์ สอง นี่ ตามสมการที่เราได้นะครับ วี อาร์ สอง ก็จะได้ E เท่ากับกี่โวลต์ครับสิบโวลต์เห็นไหมครับ ลบ วี อาร์ หนึ่ง ได้เท่าไหร่ครับห้าโวลต์ สิบลบห้า วี อาร์ สอง ก็มีค่าเท่ากับห้าโวลต์นะครับ ข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับ อ่าต่อไปครับ ลองไปนี่อันนี้เราจะใช้การวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าโดยใช้กฎของเคอร์ชอฟนะครับอ่าเราจะใช้การไล่ลูปแบบ Mesh Current Rule อ่าจะคล้ายๆกันครับทั้งสองวิธีนี้เราลองดู ลองดูวิธีนี้ดู วิธีนี้ครับดูครับ นักเรียนสังเกตนะครูตั้งไว้ว่ามีลูปอะไรบ้างครับ A B C D E F อ่า วันนี้เราจะมีลูปอยู่ทั้งหมดสองลูปก็คือ ลูปแรกคือกระแส ไอ หนึ่ง ไหลมาอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมครับ ลูปสองคือคือลูปกระแส ไอ สอง ออกจากบวกมานี่เห็นไหมครับปึ๊บนี่เห็นไหมครับ มีสองลูปคือลูป ไอ สอง นะนักเรียนสังเกตว่าครูจะกำหนดนะครับ ลูปแรกครับลูป A B E F นี่ครับลูปนี้ครับโดยใช้ ไอ หนึ่ง ครับสังเกตนะครับครูตั้งไว้เห็นไหมครับกระแสไหลก็คือบวกลบเห็นไหมครับแล้วก็บวกลบ อ่านี่นี่คือการวนลูปนะครับตอนนี้ครูอยากจะโชว์สมการแรกครับลูปหนึ่ง ลูปหนึ่งเราก็ได้ลูปอะไรครับ A B E F ลูป A B E F อ่าเรามาเริ่มไล่แต่แรกเลยครับ เริ่มแรกครับ มันก็คือหาแรงดันตกคร่อมเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนกับ วี อาร์ หนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือน วี อาร์ อะไรครับ วี อาร์ สอง อันนี้ก็เปรียบเสมือนว่า วี อาร์ สาม นะครับ อ่ะมาเริ่มแรกเลยครับ วี อาร์ เราก็รู้เลยครับ หา V ก็จะได้ I คูณ R อ่า I คูณ R แสดงว่าครูเริ่มต้นที่บวกเห็นไหมครับ บวก นี่บวกเป็นบวกนะครับ บวก ไอ หนึ่ง อ่ากระแส ไอ หนึ่ง ไหลผ่านใช่ไหมครับ ไอ หนึ่ง คูณด้วยนะครับ อาร์ หนึ่ง นี่เห็นไหมครับ ก็จะได้ วี หนึ่ง เห็นไหมครับ ไอ หนึ่ง บวกมาเจอบวกอีกครับ บวก อันนี้มีกระแสไหลผ่านครับ คือ I อะไรบ้างครับ มี ไอ หนึ่ง และ I อะไรครับ และ ไอ สอง ครับ นี่แสดงว่ามีกระแสไหลผ่าน สอง ไอ เลยนะครับ กระแส ไอ หนึ่ง และกระแส ไอ สอง ไหลผ่าน ไหลผ่านคู่เลยครับ เห็นไหมครับ แสดงว่า ไอ สอง แสดงว่า V ตรงนี้แรงดันตรงนี้ต้องมี I ไหลผ่านทั้งสองอัน ครูก็เลยและไหลผ่านในทางตรงกันนะครับ ไปทางเดียวกัน ครูก็เลยได้ว่า ไอ หนึ่ง บวกกับ ไอ สอง เพราะมีกระแส ไอ หนึ่ง และ ไอ สอง ไหลผ่านเห็นไหมครับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง แต่คูณด้วย R นะครับนักเรียน คูณด้วย อาร์ สาม ครับเห็นไหมครับ นี่คูณด้วยสามวนลูปมาอีกทีครับปึ๊บวนลูปมา มาเจอลบครับ เป็นลบ e เลยครับ ลบ e หนึ่ง เห็นไหมครับ มีค่าเท่ากับศูนย์ผลรวมใดๆมีค่าเท่ากับศูนย์ตามกฎของเคอร์ชอฟนะครับ มาดูบรรทัดต่อไปครับ บรรทัดต่อไป มาดูต่อครับ I คูณ R ก็เหมือนเดิมครับ ไอ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เหมือนเดิม ตัวนี้ครูก็จะคูณเข้าไปเพื่อจะได้สมการง่ายๆนะครับ ครูก็จะเอา R สาม คูณเข้าไป นี่เห็นไหมครับ เป็น ไอ หนึ่ง คูณเลยครับ อาร์ สาม นี่ บวกดึงลงมา เอา อาร์ สาม คูณเข้าไปอีกครับ เป็น I นะครับ ไอ สอง อาร์ สาม เห็นไหมครับ บวก ไอ สอง อาร์ สาม E เราอยากหาค่า E ใช่ไหมครับ เราก็ต้อง E เป็นลบอยู่ย้ายข้างไปก็กลายเป็นบวก E หนึ่ง อ่าก็จะได้บรรทัดนี้บวก E หนึ่ง เห็นไหมครับ เอาละพอเสร็จปุ๊บเราก็มาดูบรรทัดต่อไปครับหรือไปเรามาดูครับมีอะไรที่เหมือนกันครับ กระแสใช้ร่วมกันครับ เพราะตอนนี้เราต้องการแค่ ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง เท่านั้น เพราะเราจะหาค่า ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง นะครับ กระแส ไอ หนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ก็มี ไอ หนึ่ง นี่ก็มี ไอ หนึ่ง นะครับ ไอ หนึ่ง ครูก็เอา ไอ หนึ่ง มาไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ และแยกตัวออกมา ก็คือมี R อะไรครับ อาร์ หนึ่ง ดึงลงมา อาร์ หนึ่ง บวกด้วยนะครับ บวกด้วย ดึงลงมา อาร์ หนึ่ง บวกเลยครับ อาร์ สาม เห็นไหมครับ ทั้งสองอันนี้ใช้ I ร่วมกันก็คือ I แหละครับ แยกตัว ไอ หนึ่ง ออกมา นี่ ก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สาม ไอ หนึ่ง บวกด้วยอะไรครับ ไอ สอง อาร์ สาม เหมือนเดิมนะครับมีค่าเท่ากับ E ครูก็จะได้สมการที่หนึ่งไว้ไปแก้สมการต่อนะครับ อันนี้คือลูปที่หนึ่งครับ อ่าต่อไปไปเจอลูปที่สองครับ อ่าลูปที่สองครับนี่ลูปที่สอง ลูปที่สองจะกระแส ไอ สอง ครับจะวนมาทางนี้นี่ ไอ สอง วนมาทางนี้นะครับ ครูก็จะให้ลูปที่สองเป็นอะไรครับ บวกลบเห็นไหมครับลูปเราจะไล่ไล่ลูปอะไรครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าลูปสองใช่ไหมลูปสองเป็นลูปอะไรครับ กระแสจะวิ่งทางนี้นะครับหมุนอย่างนี้ก็เป็นอะไรครับลูป C B E D C B E D เอาละครับพอเราได้ C B D ปุ๊บครูก็กำหนดเลยครับ อาร์ สอง เป็นบวกลบแล้วก็อะไรครับบวกลบ แล้วก็มาเจอลบบวกเนี่ยก็จะได้ครบหนึ่งลูปนะครับ ครูไล่อันนี้คือ V อะไรครับจำได้ไหม วี อาร์ สอง ใช่ไหมนี่ครับอันนี้เป็น วี อาร์ อะไรครับ วี อาร์ สาม นี่ เอาละเราก็จะได้แรงดันนะครับจะหาแรงดันก็จะได้สูตรว่า I คูณ R นะ เริ่มต้นครับมาเจอลูป วี สอง ครับลูปนี้ครับบวกอะไรครับ I เลยครับนักเรียน ไอ สอง ใช่ไหมบวก ไอ สอง คูณด้วย อาร์ สอง เห็นไหมครับบวก ไอ สอง คูณ อาร์ สอง เสร็จปุ๊บก็ มาเจอบวก ใส่บวกลงไป แต่ตรงนี้กระแสมีกระแสอะไรบ้างครับไหลผ่านครับไหลผ่านแล้วมาเสริมแรงกันเห็นไหมครับนี่ก็วิ่งลง กระแสนี้ก็วิ่งลงทางนี้เห็นไหมครับทั้งสองแรงบวกกัน ก็จะได้ I เลยครับ ไอ สอง บวกด้วย ไอ หนึ่ง กระแสบวก ไอ สอง บวก ไอ หนึ่ง เห็นไหมครับคูณด้วย R เลยครับมี R ตัวเดียวคือ I คูณ อาร์ สาม อ่าแล้วก็วนไปต่อครับปึ๊บ มาเจอเลยครับลบลบ e นะครับลบ e สอง เห็นไหมครับลบ e สอง มีค่าเท่ากับศูนย์ผลรวม มีค่าเท่ากับศูนย์เห็นไหมครับได้ตามสมการที่เราคิดเสร็จปุ๊บก็ยกลงมาต่อนะครับ มี i แล้วครับอ่ามี r ปึ๊บมาดู ไอ สอง อ่ามาแล้วก็คูณเข้าไปครับ ไอ สอง อาร์ สอง ก็ดึงลงมาเหมือนเดิมเพราะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตรงนี้เราก็คูณเข้าไปเหมือนเดิมครับ ปึ๊บนี่คูณเข้าไปในวงเล็บเป็น ไอ สอง อาร์ สอง เห็นไหมครับ ไอ สอง อาร์ สอง บวกดึงลงมาเหมือนเดิมครับ ไอ สอง อาร์ สอง แล้วก็บวกบวกอะไรครับนั่นเลยครับ เอา อาร์ สาม คูณเข้าไปอีกในวงเล็บเห็นไหมครับได้ ไอ หนึ่ง อาร์ สาม เห็นไหมครับบวก ไอ หนึ่ง อาร์ สาม ส่วนลบเราจะไปหาค่า อี สอง ครับลบโดนย้ายข้างไปก็กลายเป็นบวกนะครับบวก อี สอง เห็นไหมครับ มันจะเหมือนข้อเมื่อกี้เลยพอเสร็จปุ๊บเราก็มาแยกตัวประกอบต่อนะครับมาแยกกันต่อแยกปุ๊บมี I อะไรเหมือนกันครับ I นะครับอ่ามี ไอ สอง เหมือนกัน ไอ สอง เหมือนกันเห็นไหมครับ ไอ สอง อ่าเราก็ดึงลงไปเลยครับดึง R อะไรลงไปครับ ดึง อาร์ สอง ลงไปอ่า บวก บวกด้วยนะครับ R อะไรครับ อาร์ สาม ดึงลงไปนี่เห็นไหมครับ อาร์ สอง บวก อาร์ สาม เสร็จปุ๊บก็คูณด้วย I เลยครับที่เหมือนกันคือ ไอ สอง เห็นไหมครับนี่คูณด้วย ไอ สอง นะครับเสร็จปุ๊บก็ดึงบวกลงไปบวก อันนี้ไม่ต้องทำอะไรก็คือ ไอ หนึ่ง อาร์ สาม เห็นไหมครับ ไอ หนึ่ง อาร์ สาม เหมือนเดิมมีค่าเท่ากับ E อ่าเสร็จปุ๊บเราก็จะได้สมการที่สองเพื่อเอาไปแก้ปัญหาต่อไปนะครับโจทย์หน้าเราจะลองมาวิเคราะห์วงจรโดยใช้กฎของเคอร์ชอฟกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราจะมีการใส่ค่าตัวเลขลงไปแล้วก็เราจะทำการ determinant กันต่อนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากให้ตั้งใจในการทำแบบฝึกหัดต่อไปนะครับ สวัสดีครับนักเรียนครับทุกคน